เห็นหลวงพ่อเนี่ยในวัดหลวงพ่อเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะแล้วก็มีมีหุ่นปั้นมีอะไรต่อมีอะไรอย่างพ่อหลวงพ่อเป็นช่างเหรอ
ครับ
หรือว่าหรือว่าหลวงพ่อมีช่างในมือหรืออะไรยังไงฮะทำไมมัน
ก็มีก็มีอยู่ มีพวกพวกกันนี่เนี่ย
เหรอฮะแล้วหลวงพ่อเป็นช่างด้วยไหม
เออ ก็
ปั้นเปิ้ลงานอะไรพวกนั้นหรือหลวงพ่อชอบ
ชอบ ผมชอบเรื่องโบราณโบราณแต่ก็ไม่ค่อยเก่งอะเนาะแต่เราก็อาศัยคนนั้นมั่งนี้มั่งอะไรมั่งเนาะ
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ เห็นว่าที่ของหลวงพ่อเนี่ยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหมดอะยมบาลยมทูตมีหมด
ชอบ จริงๆแล้ว บางทีเราอยากให้คนเนี่ย
อืม
บางที เรานั่งสอนคนเนี่ยบางทีคนไม่ฟังนะ
ครับ อ๋อ
ผมธรรมดาวาทิตผมจะนั่งถวายสังฆทาน
อ่าฮะ
ข้างเมรุ
อ๋อ คนไม่ฟัง
มันบางทีมันพูดเราไม่ฟังแต่มันอาจจะเห็นเมน
อ๋อ
เออมันเตือนสติได้
อ๋อ
เวลาจะนอนลงต่อชะตาผมให้ไหว้พญามัจจุราชก่อน
อ่าฮะ อืมพญามัจจุราช
โอ้โหก็ต้องรู้บาปบุญคุณโทษเนาะ
โอ้ อ่าฮะฮะ อืม
คือให้มันเห็นว่ามัน
ให้เห็น
บางเรื่องไปสอนบางทีมันไม่ฟัง
อ่าฮะ
ฟังบางทีมันก็ไปสนใจแต่ที่มันเห็นเนี่ย
อ่า ครับ
อาจจะ มันนึกเอง
อ๋อ
มันจะจินตนาการโอ้โหอย่าต้องพยายามมัจจุราช
อ๋อ
นี่หาเราตายไปตก
โอ
บางทีอาจ้จะ
มันมันนึกขึ้นได้อะเนาะ
ใช่ไหม
อ่าฮะฮะ
ถวายสังฆทานข้างเมน
อ่าฮะโอ้
มันก็มอง
โอ้
ให้มันดูให้มันบางทีให้มันลดลง
อืมแล้วองค์ใหญ่ๆหน้าหน้าที่หน้างานพวกนั้นอะไร
เท้ายันเท้ายันฮู
เหรอฮะ
เท้าหิรันฮูเท้าพนาสูรรัชกาลที่หกไง
ฮิรันฮู โอ้โห
สมบัติพระมงกุฎ
อ่าฮะฮะ
คือ อย่างกรมหลวงผมก็เอาภาคหมอพร
ครับภาคหมอพร
ของผมถือมากภาคหมอพร
อืม ภาคหมอพร
เราก็ไอเรามานั่งนึกเนี่ย
ฮะ
ชีวกโกมารภัจ
อืม
เป็นคนประเทศไหน
อืม
ประเทศอินเดีย
ครับ
ถ้าคนจีนนะโคโต
อืม อืม
คนไทยอ่ะ
อ่า
นึกถึงใคร
โอ้ก็กรมหลวงชุมพร
อ่า
อืมหมอพร
คือของไทยเรามันมีอะไรที่
อืม โอ้ของเรามี
น่าจะ ใช่
เราน่าจะยกขึ้นมา
นี่
โอ้ อืมอืมอืม
ผมจะเอาใช้
โอ้ แทนที่จะไปหมอชีวกโกมารภัจนั่นสมัยพุทธกาลนะ
เราไม่ได้ลบ เราไม่ได้ลบกูลบหลู่ไม่ได้ลงเกิน
เออ ครับ
อ่าไป หมอชีวกก็ไปอินเดียดิ
อืม อินเดียโอ
หัว้โต
ครับ
หมอเมืองจีนไทย
อืม จีนไทย
ต้องนึกถึง
อ๋อหมอพร กรมหลวงชุมพร
ใช่
ท่านเป็นหมอนะ
ใช่หมอปัจจุบันด้วย
อืม หมอปัจจุบันด้วย
หมอโบราณด้วย
โอ
และคาถาด้วย
้ อ่าคาถาด้วยอ
ผืมรอ
ม
หลานหลานมา
อือฮะ
รุ่นหลาน
ครับ
มาเป็นประธานนะ
โอ้
เขาก็บอกโอ้ดีใจมากเลย
อืม
แล้วผมก็บอกว่าโยมผมก็ขออนุญาตนะ
อืม
ธรรมะธรรมดาภาควัมพรมันจะมีหนวด
อ่าฮะ
มันจะแลออกแก่ๆหน่อย
ครับ
แต่คนจะไม่คุ้นหน้าแก
ครับ
ผมก็เลยขอเปลี่ยนนะ
อืม
เอาหน้าไอ้หน้าหน้าแบบใครเห็นแล้วเห็นรู้ว่า
ว่าใช่เลย
นี่คือหน้ากรมหลวง
นี่ โอ้หมอพร
อ่า
โอ
ผมไป้เอาภาคตอนไอ้ภาคตอนหลวงพ่อเขาจะมีหนวด
อ๋ออ๋อ
ขออนุญาตโยมโยมหลานเขา
อ๋อ อ๋อแล้วหลวงพ่อประดิษฐานไว้ที่
นี่ตรงนี้ตรงหน้านี้
ข้างหน้านี้
ตรงนี้ตรงข้างนี้
โอ้ใครจะมาไหว้ขอพรก็ได้หมด
ใช่คือพยายามประยุกต์
อ่าฮะ อ่า
ว่าของไทยแล้วก็มีดี
อืม
แล้วก็
อืมเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะที่ไหนว่าดังที่ไหนว่าดี วัดสว่างอารมณ์มีหมด <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นอะ
วัดสว่างอารมณ์เป็นพันธมิตร
เป็น
ไม่ค่อย
<laughs> เป็นพันธมิตร
ผมไปผมสังเกตอา
เออ อ่า
อาจารย์ลองสังเกตผมเวลาผมไปงานไหน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมกระด้างกระด้างใครไหม
อ๋อฮะ
ผมจะมีความกระด้างกระเดื่องกับใครไหม
โอ้
ผมก็จะไป
อืมอ่า โอ้เขาบอกว่าเรียบร้อยมากใช่ไหมฮะ
ผมก็จะไม่เคยไป ผม
อ๋อ
พยายามไปทำเป็นเป็นพันธมิตรทั้งหมด
เป็นเป็นพัน พันธมิตรหมดเลย
อย่างอาจารย์ดิษฐ์วัดจุฬาก็รักเคารพกัน
อ่าฮะ อ๋อ
เหมือนท่านเป็นพี่เนาะ
อ่าฮะฮะอืม
เออ ลูกก็รักเคารพหมดแหละหลวงพ่อพัดหลวงพ่อวัดอุณนะ
อ่า อ๋อ
พ่อพัดหลวงพ่อสมบูรณ์หลวงพ่อขำ
อ๋ออ๋อ
แล้วรุ่นเก่าๆผมจะไม่เคย
อ๋อ บางทีบางทีก็ไปบีบนวดท่านเลยแหละ
อะไรจะล้อเล่นกับแกด้วย ขออภัยดีทะลึ่งกับแกด้วย
<laughs> เออได้ประมาณนั้น
ก็ยิ้มหัวเราะ
นะ ยิ้มหัวเราะอืม
หลวงพ่อโตหลวงพ่อทองไอ้หลวงพ่อไอ้หลวงพ่อหลวงพ่อ
อ่า
พ่อทองก็ได้ก็ได้ดอนแกดีนะ
อ่าก็ดอนไก่ดี
เมื่อสองวันได้รอ
นะ อ่า
รอไอ้ที่ทำหลวงพ่อทวดเนี่ย
อ่าฮะ
เมื่อวันที่สิบเอ็ด
อ่าฮะ
โอ้โหหลวงพ่อ จะห้าองค์เลยแก่ๆนั่งกันเต็มหลวงพ่อ
อ่าฮะ อืมอืมอืม
หลวงพ่ออะไรว่างานตกจำอะไรองค์
อืม
คือผมก็ไม่ได้ไปอะไรหรอกแต่ว่าเวลาเจอท่านก็กราบท่านเนาะ
ครับ อือฮึ
หลวงพ่อฟู
ครับ
บางสมัคร
อ่าฮะอ่ามรณภาพไปแล้ว
เจอผมว่าแปะแปะนั่นนะดีนะคาถาบทนี้นะยาบทนั้นนะ
อืม อืม อืมอืม
บางทีใครไปอ่ะรู้จักกับแปะไหมเขียนคาถาไหมผมอีก
โอ้ โอ
ผมต้องขึ้นเอาพานไปถวายท่านบอกปู่
้ โอ้
แล้วผมเป็นลูกศิษย์เธอเฮ้ยไม่ได้บอกว่าใช่ปู่ต้องมาศิษย์ให้ผม
โอ้ โอ
ผมก็พูด้บางสมัครหลวงพ่อทานนี่นะ
อ่าหลวงพ่อชาญบางบ่อ
เออ
มรณภาพหมดแล้วนั่นเนี่ย
โอ้โห ผมก็
โอ้แสดงว่าแสดงว่าหลวงพ่อก็โอ้โหได้มาเยอะนะ
บางคนเขาก็ไม่เข้าใจอะเนาะ
อ่าฮะ
หาว่าเราตลกแดกว่า
<laughs> โอ้นะบางทีบางทีคนก็ไม่รู้
วัดสะพานสูงอาจารย์ขาวก็ซีกัน
อือ อ๋อฮะ
อาจารย์ขาวนะ
อ่าฮะว่า
ตายไปแล้วเขาเอาตำราน้ำมันผมไป
อ่าฮะ อ๋อ
ผมก็ตำรา
อืม
เอ่อ อาจารย์โสรสมา
ยานจอดรถมา
แล้วผมก็ไม่กล้าขึ้นครูกับเขาก็ไม่ให้ขึ้นครูกับเขาผมมาขึ้นครูกับอาจารย์อ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์
อ๋อ อ่า อ๋ออาจารย์อ่างอ๋อ
ให้เป็นครูบา วันนั้นยกพาน
<laughs> อืม
หลวงพ่อเนรวัดทุ่งเศรษฐี
ครับ
ผมนั่งอยู่ ผมจะยกพานถวายหลวงพ่ออ่างเป็นครูบาอาจารย์
อืม อืม
หลวงพ่อเนรวัดทุ่งเศรษฐีเฮ้ยแปะเอาด้วยเว้ย
โอ้ฮะอืมโอ้นี่ที่พูดมานี่เกจิดังๆนะนะหมอ
หลวงพ่ออะไรนครสวรรค์หลวงพ่อ
อืม อ่า หลวงพ่อหลวงพ่อพัดเหรอฮะ
ไม่ใช่
อ่าฮะ
ลง
อ่า
เขาแก้ว
อ๋อหลวงพ่ออะไรนะวัดเขาแก้วผมผมก็ลืมไปเออนะ
แล้วก็ผมก็ขึ้นมามีครูบาอาจารย์ผมเองอะเจอก็สอนเจอก็บอก
อ๋อ ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ไอ้นั่นนะไอ้นี่คาถาบทนั้นนะคาถาบทนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
เนี่ย
อ๋อฮะฮะอืม
หลวงพ่อหลวงพ่อบางองค์ว่าเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาบอกเป็นพวกกันบอกไม่ใช่หลวงพ่อเออไม่เอาเว้ยมันเป็นพวกกัน
อืม อืม อ๋อนั้นหลวงพ่อก็อ่าครูบาอาจารย์ของพ่อเนี่ยรุ่นเก่านะรุ่นเก่าก็เยอะ
เก่า ใช่
นะรุ่นที่อยู่ในปัจจุบันที่ละสังขารไปแล้วก็เยอะ
ได้
นะทำไมทำไมหลวงพ่อต้องเข้าไปหาเกจิใน
บางทีในตำรานะ
หลายๆรูป อืม
ในตำราบางอย่างความรู้อยู่ในตำรา
อืม
บางอย่างความรู้ในตำราไม่มี
ไม่มีโอ้ ฮะอ่า
บางทีครูบาอย่างอย่างคุณก็ได้
อ่า
อย่างโยมก็ได้
อ่า
อ่ะว่าตอนพ่อแม่อยู่
ครับ
พ่อแม่บอกพ่อแม่สอนเคยจำอะไรไหม
อืม ครับ
บางทีพ่อแม่ตายหาไปแล้ว
อืม
เอ๊ะแม่พูดอะไรวะพ่อทำอะไรวะ
อืม ครับ
เนี่ย
อืม
ไอ้เกล็ดเล็กน้อยที่พ่อแม่
อืม
ครูบาอาจารย์บางทีตำรามันมีบางมันตำรามันไม่มี
ครับ ครับอืม